การจุดธูป108จุดเทียน108เป็นการขอท่านทั้งหลาย ก่อนอื่นเราจะต้องกล่าวคำขอขมาอภัย แก่ท่านทั้งหลาย จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าตาเจ้ายาย ถึงด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถึงด้วยครูบาอาจารย์ หากเราพลั้งเผลอลงไป ได้เคยว่ากล่าว เคยติเตียนท่านไป จะประการใดๆ จะสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้ท่านไม่พึงพอใจ เราจะกล่าวคำขอขมา ขอขมาอภัย แก่ท่านทั้งหลาย ในคาครั้งนี้ เราจะขอให้ท่านได้ทรงเมตตา ให้อภัย ปลดปล่อยข้าเถิด ขอให้ตัวของข้า นี้นั้นครูบาปู่รวย นี้นั้นขอให้ได้พบความรุ่งเรือง ขอให้ได้พบสิ่งที่พึงปรารถนา สิ่งหนึ่งสิ่งใด หากปู่รวยนี้นั้นได้ทำผิดพลาดพลั้งไป จะเป็นคุณพ่อก็ดี เป็นคุณแม่ก็ดี เป็นปู่ย่าตายาย เป็นพี่น้องทั้งหลาย วงศาคณาญาติทั้งหลาย ข้านี้นั้นจะขอขมาอภัย แก่เหล่าท่านทั้งหลาย ขอให้เหล่าท่านทั้งหลาย ได้ทรงให้อภัย ปลดปล่อยข้าเถิด ข้าจะขอจุดธูป108จุดเทียน108พร้อมด้วยน้ำสี่แก้ว บายสีสี่ทิศสี่ทาง น้ำตั้งสี่ทิศสี่ทาง บายสีตั้งสี่ทิศสี่ทาง ทิศเหนือทิศใต้ ตะวันออกตะวันตก ทิศเบื้องบนเบื้องล่าง ทิศเบื้องซ้ายเบื้องขวา ข้าพเจ้าครูบาปู่รวย จะขอให้ท่านได้ทรงยกโทษผ่อนผันให้ข้าด้วยเถิด ขอให้ข้านี้นั้น ได้เป็นอิสระ อย่ามาเกาะกุมในตัวข้านั้นเลย ข้านี้นั้น ตอนนี้ทุกข์ใจและทุกข์กาย แสนสาหัส ไม่สามารถจะขับเคลื่อนเลื่อนขึ้นไปได้ จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ผลมรรคก็ไม่อำนวยอวยผล มีแต่ติดขัด มีแต่ขัดขวาง มีแต่ท้วงติง ดึงดวงเรา ดึงจิตเรา ให้ไขว้ให้เขว ให้เขวให้ไขว้ บางสิ่งบางอย่าง จะได้ก็ไม่ได้ จะรวยก็ยังไม่รวย ไม่รู้สาเหตุอันใด จึงจะขอจุดธูป108จุดเทียน108ตามที่ท่านได้บอก นิมิตมา เมื่อสัก10วันก่อน10วันหรือ15วันก่อน ว่าให้ทำแบบนี้ ตั้งบายสีสี่ทิศสี่ทาง จุดธูปสี่ทิศสี่ทาง108ดอกเทียน108ดอก108เล่ม นี้นั้นจึงได้จัดทำขึ้นมาณวันนี้ มั่นใจว่าพรุ่งนี้ตอนเช้า ย่ำเช้า ยามเช้า ไม่เกินจาก7 โมง ก็จะขอจุดเทียน108ธูป108บายสีสี่คู่ ยังมีพานขอขมา อีกหนึ่งพาน อีกหนึ่งพาน จะขอขมากรรม แก่เหล่าท่านทั้งหลาย ทุกสายยาน ทุกสื่อยาน ทุกพระองค์ยาน ขอให้ท่านได้ทรงเมตตา อนุญาตให้ข้าพเจ้าครูบาปู่รวย ได้จุดธูป108จุดเทียน108ในคาครั้งนี้ ขอให้ข้าครูบาปู่รวย ได้พ้นจากความทุกข์ใจทุกข์กาย ได้พ้นจากการติดขัดทั้งหลาย ได้พ้นจากการเหนี่ยวรั้งทั้งหลาย ขอให้รุ่งเรือง เหมือนดั่งดาวเรือง เหมือนดั่งเปลวเทียน เหมือนดั่งเปลวเทียน ในครั้งนี้ ขอให้เปลวเทียน ในครั้งนี้ จงนำพาความสว่างไสว ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรือง มั่งมีศรีสุข จงได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า ครูบาปู่รวย ข้าพเจ้าจะขอจุดกลางแจ้ง ท่ามกลางธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟ อัคคีธรณีคงคาวายโย ขอแม่อัคคีได้นำแสงสว่าง ได้พาแสงสว่างให้ข้านั้นเถิด ขอแม่คงคา ได้เมตตาอำนวยอวยผล ให้ข้าพเจ้าได้อุดมสมบูรณ์ ในมรรคในผล ขอแม่ท่านธรณี จงเมตตาอุ้มสม ค้ำคูณตัวข้า ครูบาปู่รวย ขอแม่วายโย จงทรงเมตตา นำพาวาสนา นำพาโชคลาภ นำพาโภคทรัพย์ นำพาแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดา ให้ได้กลับคืนมา นี้นั้นด้วยเถิด นี้นั้นด้วยเถิด เงินทองกองทุน ขอให้ได้หลั่งไหลกลับคืนมา เหมือนดั่งสภาพเดิม เมื่อ 10 ปีก่อนนู้น เมื่อ 15 ปีก่อนนั้น ความรุ่งเรือง ความเจริญ ขอให้ได้บังเกิดกลับคืนมาสู่ตัวข้าพเจ้า พูดไหนให้ได้นั่น พูดเงินให้ได้ทอง พูดทองให้ได้เงิน พูดว่าได้โชค ก็ขอให้ได้ลาภ พูดถึงวาสนา ขอให้ได้บรรเจิด เกิดกับข้าพเจ้า ในคาครั้งนี้นั้นด้วยเถิด พุทธเจ้าข้า